สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะครับ ไปสองคลิป ก็ได้รับความนิยม เสียงตอบรับก็ ดีพอสมควร ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตาม เข้ามาก็ประมาณรวมกันทั้งสองคลิปหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าคน ก็ถือว่า ถือว่าดีครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ถึงไม่ถึงพัน ก็อยากได้เยอะๆเนาะ เเพราะว่า ผมก็ไม่มีเงินไปซื้อช่องเก่าที่เขามีคนติดตามอยู่แล้วนะครับ จำนวนของผมก็ประมาณหกร้อยกว่าคน ก็เหลืออีกประมาณสี่ร้อย ก็ถึงจะครบตาม กำหนดเขาตามกติกาตามเงื่อนไขนะ ถ้าท่านใด สงสารก็ กดติดตามนะครับ คลิปของผมแล้วก็ แสดงความคิดเห็นได้กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะครับ อืม อาจจะมีคนชอบสไตล์ผมก็มีคงจะมีบ้าง นะครับ โดยเฉพาะก็มีเพื่อนเขา โทรศัพท์มาคุยเขาเห็นเขาติดตามผมก็ก็ คนรู้จักกันทั้ง ลูกน้องทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนเขาก็โทรศัพท์มาแซว บอกว่าเดี๋ยวนี้เป็น ผู้บรรยาย หนังผีแล้วเลยบอกผมก็บอกไม่ใช่ผมก็เล่าประสบการณ์นั่นแหละครับพี่ ก็ ประสบการณ์ที่เราเคยไปทำงานอยู่พี่ก็รู้ครับเขาก็เออรู้รู้รู้ ไม่ต้องบอกชื่อจริงก็รู้เขาก็บอกเงี้ย ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ พี่น้องทาง YouTube ที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยกันอีกคลิปหนึ่ง ก็ คลิปเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนั่นแหละแต่ก็ ไปอีกสไตล์หนึ่งนะครับตามที่ผมเป็นประสบการณ์ที่เคยนั่นมาก็บันทึกไว้ อย่างที่บอกกับเผื่อวันใดวันหนึ่งเราแก่ไปเนาะ แก่อายุมากขึ้นจำอะไรไม่ได้ก็ จะได้กลับมาดู หรือลูกหลานเขามาเห็นก็เออนี่แหละ แต่ก่อนมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น อืม ก็จะเข้าเรื่องเลยนะครับ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะครับไม่นาน ไม่น่าจะถึงปีหรอก เพราะว่าเกิดขึ้น ประมาณเดือนกันยาตุลา ปีที่แล้วนี่แหละปีหกหกเนี่ยปีนี้ปีหกเจ็ดอันนี้ก็เดือน กรกฎานะครับก็ยังยังไม่ถึงปี ตอนนั้นเป็นปลายปลายฝนแล้วล่ะ ฝนใกล้จะหมดแล้ว ก็มีบ้านใกล้ๆกันนี่แหละไม่ห่างกันเท่าไหร่ เขาก็ เสียชีวิตเป็นผู้หญิงก็ จะจะใช้คำเรียกแกว่าป้าแล้วกันจะไม่จะไม่เอ่ยชื่อนะครับเนาะ เรียกเรียกพ่อทุกทีก็เรียกแกว่าป้า เขาก็ป่วยป่วยมา มานานแล้วล่ะป่วยนานมากตั้งแต่แกเป็นสาวนั่นแหละ พอตอนหลังมาก็ร่างกายก็ แก่ลงก็โรคก็รุมเร้า แล้ววันหนึ่งแกก็จากไปก็เหมือนทุกคนนะครับทุกคนก็ต้องจากกันนะไม่ช้าก็เร็วไม่ว่า ท่านหรือผมนะครับ เตรียมตัวพบกับมันแล้วกัน ทำใจไว้นะครับ ก่อนหน้าที่ป้าเขาจะเสียนะ มีเหตุการณ์ที่ แบบ เขาเรียกว่า สัญญาณของความตายอ่ะ ก็คือเสียงนกแสก มาบินนี่ครับบินผ่านหมู่บ้านผ่านบริเวณนี้แหละ ประมาณเกือบเกือบสิบวัน เกือบสิบวัน เขาก็ว่ากันเอ๊ะสงสัยจะมีคนตายว่าแต่ก็ไม่มีคนตายหรอกเพราะเพราะว่าปกติเขาจะบอกว่า สามวัน สามวันไม่เกินเจ็ดวันก็ จะมีคนตายแน่นอนแต่นี่ผ่านไป เป็นสิบวันนะ แต่นกแต่นกแสกก็มาบินบินเกือบทุกวันนะกลางคืนดึกๆเนี่ยมาแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นป้าแกก็ทรุดลงไปแล้วก็เสีย เสียไปแบบสงบไม่ได้ทรมานอะไรนะครับ คนมีบุญก็ ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรก็ไปเฉยๆนั่นแหละ แกก็ทำบุญไปเยอะเป็นคนทำบุญชอบทำบุญ เป็นคนใจดี หลังจากนั้นก็ เอาไว้ที่บ้านก็ประมาณ สามสี่ วันแล้วก็ รอพี่น้องเข้ามาพี่น้องเขาก็อยู่ต่างถิ่นอยู่กรุงเทพอยู่อะไรก็มี เขาก็มาหาพี่เขาเขาก็เสร็จพอครบเสร็จทุกอย่างเสร็จก็พาไปที่ ฌาปนกิจ ทำพิธีเสร็จก็ พากันทยอยกลับ ผมเคยได้ยินนะตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเขาบอกว่า คนเราอ่ะ พอตายใหม่ๆเนี่ย จะไม่รู้ว่าตัวเองตายนะ จะไม่รู้สึกว่าตัวเองตายเห็นคนมาในงานบางทีก็สงสัย อันนี้เขาเล่ามานะ สงสัยว่าเอ๊ะเขามาบ้าน เขามาบ้านเราทำไมเอาบ้านกูทำไมวะ เขาก็จะเหมือนคนธรรมดานั่นแหละเขาจะเห็นอยู่แต่เขาก็ไม่รู้ว่าตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองตาย ก็จะเที่ยวไปดูคนนั้นคนนี้แต่ก็ไม่มีใครก็คุยกับตัวเอง ก็เริ่มจะแปลกๆ พอเวลาไปเผาศพเผาอะไรก็ ไปป่าช้าก็ไปไปกับเขา พอเสร็จพิธีก็ก็เดินกลับ ก็เดินกลับมากับเขานั่นแหละ อันนี้คือ ที่เขาเล่ากันมานะครับเขาบอกเล่ากันมาก็จะเป็นทำนองนี้ แต่คนอื่นอาจจะได้ยินต่างจากผมหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมเคยได้ยินมาแบบนี้เหมือนกัน ว่าก็จะเดินกลับมาเป็นเพื่อนกันนี่แหละเดินกลับมาเป็นชาวบ้านเนี่ยเดินปะปนกันมา บางทีก็อาจจะมี วิญญาณที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ เดินตามมาบางทีก็ คนที่เขามีจิตแข็งๆมีญาณ ญาณพิเศษเนี่ย บางทีเขามองเห็นเขาว่างั้นนะ เขาจะมองเห็นบางทีมาแบบเป็นขบวนมาเป็นร้อยเขาพูดอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ พิสูจน์ไม่ได้ ก็แค่จำเข้ามาแล้วก็ จะเดินมาตามผู้คนนั่นแหละ เดินตามมาเป็นเพื่อนกันมา ไม่รู้อะไรบางคนก็เดินกลับไปบ้าน เหมือนปกติเขาบอกว่าภพของคนตายก็จะมีอีกภพหนึ่งนะเขาก็จะมีคนของเขาก็รู้จักกัน อันนี้ก็ฟังไปนะครับ ไม่มีอะไรยืนยันได้ในเรื่องไสยศาสตร์เราก็เราก็พูดกันไปนะ อันเนี้ยเขาบอกว่าหลังจากที่เสร็จแล้วก็จะมี วิญญาณคนนั้นก็จะตามกลับมา อืมก็ อันนี้ก็เราละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าเราก็ได้ยินมาไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะ เขาบอกจะตามกลับมาในที่บ้านตัวเองนี่แหละ อ่า อันนี้ที่เกิดประสบกับผมนี่ก็คือวันนั้นน่ะหลังจากที่ไปร่วมงานกลับมา ผมก็มากับเขานี่แหละมากลับมาบ้านเสร็จก็ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็ ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาที่งานนะครับไปอยู่เป็นเพื่อนเขาเพราะว่างานเขาเลิกแล้วคนก็จะน้อยลง ก็ไปดูพวกแม่ครัวพี่ๆน้องๆเขาก็ทำกับข้าวกันก็คุยกัน เออส่วนที่ให้ฮากันไปก็หายทุกข์หายโศกกันนะ แล้วก็ พอคุยกันสักแป๊บหนึ่ง ปรากฏว่าฟ้าร้องฟ้าร้องปึ้ง วันนี้ก็ตกใจก็อู้น่ากลัวจัง แล้วก็คุยกัน พอสักแป๊บหนึ่งแค่นั้นแหละ ปรากฏว่าประตูน่ะประตูที่บ้านที่เขาทำกับข้าวกันน่ะ ที่บ้านใกล้ๆกันน่ะ ค่อยๆแง้มนะครับค่อยๆแง้มแอดออกไปประมาณสัก แค่ตัวคนเข้าแล้วก็หยุดแค่นั้นแหละแค่ตัวคนเข้า ตอนแง้มเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก ตอนแง้มออกไม่เท่าไหร่นะ พอสัก อึดใจปรากฏว่าประตูนั้นน่ะ ปิดเหมือนเดิมนะครับผมก็เห็นนะไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวแม่ครัวก็เห็นกันหลายคน ปิดประตูปุ๊บ อ่าแม่ครัวเขาก็มองกันแล้วก็ยิ้มยิ้มหึหึ เอาละมั่งเอาละมั่งเขาก็พูดอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่มีใครสนใจอะไรหรอกผมก็มองอยู่ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ผมก็อยู่ตรงใกล้ๆประตูเนี่ย เออเขาก็เลยเอาละมั่งเอาละมั่งเขาก็พูดแซวกันแล้วก็หัวเราะ พอสักแป๊บหนึ่ง ประตูเปิดออกอีกครับ เปิดออกอีกนะ แวดออกไป คนนี้ก็บอกอ้าว เอ๊ะยังไงเขาก็พูดกันอย่างเงี้ย สักแป๊บหนึ่งประตูก็ปิดแอดเหมือนเดิม ทีเนี้ยฟ้าก็ร้องปึ้งปึ้งปึ้งผมก็ผมก็พูดไปผมก็แซวไปนะ ผมก็หยอกหยอกไปไม่ได้คิดอะไรหรอก ผมก็บอกอ้าว ออกไปข้างนอกฝนจะตกแล้วนะ ฝนจะตกแล้ว ถ้าไม่กลัวฝนก็ ตากอยู่นั่นแหละ ถ้ากลัวก็หลบเข้ามาในบ้านซะ อ่า มานั่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยกับพวกเนี้ยพวกไม่กลัวก็นั่งยิ้ม พูดไปก็ สักแป๊บนึงนะครับ ปรากฏว่าประตูเปิดอีก เปิดแป๊บแล้วก็ ปิดแป๊บเหมือนเดิมอีกรอบสามนี่ไม่มีใครตลกแล้วครับ ทุกคนร้อง ไปใกล้ๆกัน ไม่ใช่แกเข้ามาแล้วเลยเขาพูดกันนี่นะ ผมก็บอกไม่ใช่หรอกลมพัดผมก็บอกเงี้ยแต่ทั้งที่ความจริงลมไม่มีนะผมจำได้ผมอยู่ตรงประตูไม่มีลมหรอก ก็เลย ผมว่าไม่มีแล้วอย่าไปท่านเลยอ่า ผมก็ว่าอย่างเงี้ยพวกไม่กลัวเขาก็นั่งไปแล้วก็พอเงียบๆเสร็จเขาก็ ทำต่อ พอดีฝนก็ตกลงมา ฝนตกลงมาก็ประมาณสักไม่เกินสิบห้านาทีหรอกฝนก็ซา พอฝนซาผมก็เลยบอกว่าอ่ะ ฝนตกแล้วนะเนี่ยฝนหยุดแล้วนะ หยุดแล้วก็ ถ้าจะไปดูบ้านไปบ้านตัวเองก็ไปนะ แขกเขารออยู่พี่น้องเขารออยู่นะ อืม ถ้าไม่ไปก็นั่งอยู่นี่แหละผมก็ว่าอย่างนี้ก็พูดแซวกันไปให้ผู้นั้นก็ได้หัวเราะไม่กลัวเขาจะได้คลายเครียด ที่ไหนได้ครับ ประตูเปิดประตูเปิดอีก แอด แล้วก็ปิดเหมือนเดิมอีก ทีนี้แม่ครัวนี่เงียบกริบเลย บางคนมือไม้สั่นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยนะ ผมไม่รู้จะว่าไงผมก็ โอ้ไม่มีอะไรแล้วลมมันพัดลมมันพัด อย่าไปคิดในใจผมแต่ใจผมนี่ สั่นเลยนะ ผมกลัวมันก็เพราะมันอยู่ตรงประตู แล้วความรู้สึกก็คือคล้ายๆกับ คล้ายๆกับมีอะไรเข้ามาจริงๆนะ เหมือนมากอะแต่ว่าผมมันเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวผมอะ อืมแต่ก็ไม่เห็นอะไรนั่นหรอก ไม่ได้ฟันธงว่าจะมีจริงไม่มีจริงอาจจะเป็นลมพัดอะไรจริงๆก็ได้ อืม แต่วันนั้นเนี่ย สี่ครั้งสี่ครั้งที่ที่เปิดปิดอยู่อย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็พอประตูปิดปั๊บ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรหมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้ว แล้วทุกคนก็ทำงานไปตามหน้าที่พอเสร็จพอทำกับข้าวเสร็จนะ เอากับข้าวไปส่งปั๊บเราพากันหนีกลับบ้านหมดเลย อืม พากันบ้านผมก็กลับผมก็กลับมาบ้านมาบ้านหลังนี้แหละ เออแล้วก็มามาเล่าให้ให้ทางบ้านนี่ฟัง ให้คนที่อยู่แถวๆบ้านนี่ฟังเขาก็บอกเออ สงสัยสงสัยแกตามมาจริงๆเลยเนาะ สงสัยตามมาดูบ้านนั่นแหละพอดีฝนตก ผมก็บอกผมก็ไม่รู้ผมก็คิดงั้นแหละ เออก็ แกคงไม่มีอะไรหรอกแกนั่นเฉยๆไม่ได้คิดจะมาหลอกอะไรใครหรอก อาจจะคิดถึงเนาะเพราะคนเราก็อาจจะ ตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ตัวจริงๆอ่ะ ผมก็เคยได้ยินนะได้ยินแต่เขาพูด เขาพูดกันว่า ตอนที่กลับจากงานศพอ่ะถ้าอยากรู้ว่ามีจริงไหมเขาบอกให้ก้มก้มลอดหว่างขาแล้วไปมองแล้วจะเห็นเขาว่าอย่างงี้ ไม่มีใครเชื่อนะผมก็ไม่เชื่อแต่ไม่มีใครกล้าทำอ่ะ เออ ลองดูดิ ลองดูว่าจะมีจะจะเจอไหม เออ แต่ก็ เคยเห็นคนที่เขาบอกว่าเคยทำแต่ก็ไม่เห็นเขาก็ก็เป็นไปได้นะแต่ผมก็ไม่กล้าทำอ่ะ <laughs> ว่างๆก็ลองทำดูนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าเป็นประสบการณ์เล่าให้ฟัง ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกอืม แต่ว่า ก็ฝากนะครับนะ ถ้าจะเห็นก็ลองดูนะ ถ้าเป็นแบบนี้เกิดกับท่านท่านจะว่าไง เออ <laughs> มันเล่าให้คนฟังไม่ต้องเครียดครับ อืม อย่าลืมนะอย่าลืมใส่น้ำมันเครื่องนะครับเอาน้ำมันมาหยอด มาหยอดไอ้ กลอนประตูมั้งนะตรงที่ลูกบิดไอ้ตรงที่บานพับมันนะ มันจะได้ไม่น่ากลัวนะครับ ถ้ามีใครเข้ามาจริงๆเขาจะได้เปิดได้ง่ายหน่อย เปิดเข้ามาแต่ประตูนะไม่ต้องมีเสียงดังแอดนี่ บ้านหลังนั้นเขาไม่ได้หยอดประตูมันน่ากลัวครับเอ๊ะ เนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยววันหลังจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังใหม่ อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาน้ำมันไปหยอดบานพับ แล้วก็ใส่กลอนประตูให้มันแน่นๆจะได้ไม่เปิด เดี๋ยวเจอแบบนี้อีกเดี๋ยวช็อกนะผมบอกให้นะช็อกเดี๋ยวช็อก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ อยู่ในบ้านให้ระวังกระจก ส่องกระจกนะระวังระวังเดี๋ยวมีคนมายืนยิ้มอยู่ข้างหลัง แล้วก็ประตูในหยอดบานพับนะครับ มันจะได้ไม่น่ากลัว พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ ทุกท่าน สวัสดีครับ